Phantom by Tekkusai นะครับ คือนิยามของคำว่า perfection ของแผ่นกระจกสำหรับผมเว้ย แล้วมันก็ต่างถึงขนาดที่ว่าผมไม่อยากจะไปใช้แผ่นกระจกตัวอื่นอีกเลยเว้ย
เฮ้ย ติดต่อติดต่อ เฮ้ย
พี่หล่อเกิน
ไอสิ่งนี้นะครับ Phantom by Tekkusai เนี่ย มันก็จะยังใช้คอนเซปต์ของเอกลักษณ์ของความเป็นแผ่นกระจกเหมือนเดิมแหละ คือ frictionless แล้วก็ limitless นะครับทุกคน คือแผ่นกระจกอะตามหลักการมาแล้ว เราต้องการสิ่งที่มันให้อิสระกับเรา ไม่มีอะไรมาแบบขัดขวางเราระหว่างเมาส์แล้วก็gameplay ของเราเนาะ ทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับการเล็งแบบ raw aim ของเราเว้ย ซึ่งณถึงทุกวันนี้เนี่ย มันยังไม่มีแผ่นตัวไหนเลยที่แบบให้สิ่งนั้นเราได้แบบ 100%นะครับ ตัวที่มันใกล้เคียงที่สุดสำหรับผมนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัว The Beast by Tekkusai ไอ้รุ่นก่อนหน้านี้นั่นแหละ แต่มันก็แค่จนถึงตอนที่เจ้าตัวนี้ออกมาเว้ย เพราะว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันใกล้เคียงกับความคาดหวังของคนหลายคนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับแผ่นกระจกณสมัยนี้แล้วเว้ย แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เป็นแผ่นที่แบบว่าperformance ดีที่สุดด้วยนะครับ แต่ว่า quality ของเขาเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นสองรองใครจนแบบณถึงตอนนี้เนาะน่าจะดีที่สุดในโลกแล้วนะครับ คุณจะสังเกตถึงคุณภาพของมันเนี่ยได้ตั้งแต่การรับขอบของเขาเลยเว้ย คือผมไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกทุกคนลองดูภาพที่ผมถ่ายมาก็ได้มันเป็นขอบที่หาตัวอื่นแบบมาเทียบไม่ได้เว้ย คือมันจะให้feeling คล้ายๆตัว GLSSWRKS Hana นั่นแหละ แต่ว่าเหมือนจะทำได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับ น้ำหนักของแผ่นเนี่ยก็ถือว่าเบานะ แล้วก็ความบางก็ถือว่าบางมากๆ ขนาดอยู่ประมาณ 500คูณ450 หนาประมาณ 2.5มิลลิเมตรนะครับ คือผมกล้าพูดเลยว่า คุณไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์กับการใช้งานแบบแผ่นกระจกมาก่อนก็ได้ คุณแค่ซื้อมันไป คุณแกะออกมาจากกล่องนะครับ คุณลองถือมันดู คุณลองลูบมันดูนะ คุณจะรู้สึกถึงตัวแผ่นอะมันตะโกนออกมาคำว่าพรีเมียมเลยเว้ย เออ ผมกล้าการันตีเลยว่า คุณจะไม่มีทางรู้สึกว่าแผ่นตัวนี้เป็นแบบแผ่นที่คุณภาพไม่ดีแน่นอนอ่ะ เออ มันดีมากจริงๆเว้ย คือตอนนี้เนี่ยผมยังแบบไม่ได้พูดถึงเรื่องของแบบผิวของมัน performance ของมันเลยนะ ผมก็สามารถแนะนำให้ทุกคนไปซื้อได้แล้วเว้ย จะซื้อเก็บหรือจะซื้อไปใช้อะไรก็แล้วแต่ คุณภาพแม่งแบบแม่งเกินความคาดหมายของผมไปมากๆกันทุกคนแต่สำหรับคนที่อยากรู้ว่าผิวเป็นยังไง performance เป็นยังไงนะครับ เล่นเกมแบบไหนได้บ้าง เรามาคุยกัน ตัว Phantom เนี่ยเขานิยามมันว่ามันเป็น The Beast 2.0 ใช่ไหมทุกคน ซึ่ง The Beast อ่ะมันก็เป็นแผ่นที่มีความเร็วที่สูงมากๆเนาะ แต่ตัวนี้เร็วกว่า The Beast อยู่พอสมควรเลยเว้ย คือถ้าเกิดคุณเมน The Beast มาก่อน หรือว่าเมนแผ่น speed whatever คุณจะเมนอะไรก็แล้วแต่ ยังไงคุณก็ต้องปรับตัวกับแผ่นตัวนี้แน่นอนเว้ยขนาดผมชิน The Beast มากๆนะผมยังต้องปรับตัวกับสิ่งนี้เลยเพราะว่ามันลื่นมากมันแบบผมไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้อ่ะเพราะงั้นถ้าทุกคนซื้อไปอย่าคาดหวังว่าเกมแรกแล้วคุณจะยิงได้ดีนะครับคุณจะต้องใช้เวลาสักประมาณแบบ 4-5 เกมหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้อาจจะเป็นอาทิตย์ก็ได้คุณถึงจะชินกับ speed อันนี้เนาะส่วนเอกลักษณ์อื่นๆนะครับมันก็จะยังคงความเป็น The Beast แหละแต่ว่าเหมือนกับทำได้ดีมากกว่าเดิมมากๆเลยนะครับผิวเนี่ยจะหยาบขึ้นโคตรๆแบบโคตรๆคุณจะไม่เคยรู้สึกว่าแผ่นกระจกมันจะหยาบได้ขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ยคือถ้าจะให้เทียบเป็น feeling อะเนาะมันเกือบจะเป็นไฮยาเตะอสุอะไรประมาณนั้นแล้วอะแต่แค่เป็นอยู่ในรูปร่างของแบบความเป็นกระจกกันเนาะซึ่ง buff อย่างแรกเลยนะครับด้วยความที่ผิวมันเป็นแบบความสากอย่างนี้เนี่ยทุกคนฟังเสียงก็น่าจะแบบรู้เนาะว่ามันสากแค่ไหนนะครับคือ การดูดแขนหรือว่าความชื้นเนี่ยมันแทบไม่จำเป็นต้องใช้ปลอกแขนเลยเว้ยไม่ว่าอากาศคุณแม่งจะแบบชื้นมากชื้นน้อยหรือว่าจะแบบเปิดแอร์แห้งมากเนี้ยแทบไม่จำเป็นเลยทีนี้เรากลับมาที่ความเร็วนะครับหลายคนอ่ะอาจจะเป็นกังวลมากๆใช่ไหมว่ามันอาจจะเร็วเกินไปจนแบบเล่นในเกมบางเกมไม่ได้เนาะยกตัวอย่างเช่น Valorant กับ CS แล้วกันคือผมจะพูดอย่างนี้คือถ้าเกิดคุณยังมีความคิดที่ว่าแผ่นกระจกแผ่น speed อะไรพวกนี้เนี่ยมันยังใช้เล่นเกม
ซ้ายใกล้
Tactical Shooter ไม่ได้อะผมว่าลองคิดใหม่ก็ได้นะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็น mindset ที่เราแบบคุ้นชินมากกว่าว่า pro player เขาใช้แต่แผ่นผ้าหลายคนก็ใช้แต่แผ่นผ้าต้องมีแรงหยุดเยอะๆมันถึงจะแบบสะบัดได้ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าสำหรับผมอะแม่งตรงกันข้ามเลยเว้ยแผ่นที่มันมีแรงหยุดเยอะๆหรือมันแบบมี dynamic friction ที่มันเยอะๆมันทำให้การสะบัดของผมอะมัน shaky มันจะแบบไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่แต่ถ้ามันเป็นแผ่นที่มันแบบให้อิสระกับเรามีแรงหยุดบ้างแต่ก็แบบไม่ได้เยอะมาก dynamic friction น้อยๆเนี่ยผมสะบัดได้ดีกว่าเยอะเลยเว้ยเวลาผมจะยิง op เวลาสะบัด op เนาะผมยิงโดนได้บ่อยมากกว่าเยอะเลยเว้ยกับแผ่นกระจกถ้าเกิดเทียบกับพวกแบบ Type 99 Shogun หรือว่าแผ่น overall control balance อะไรอย่างนี้เนี่ย ผม prefer แผ่นอย่างนี้มากกว่านะครับถึงแม้ว่าจะเป็นในแบบ tactical FPS ก็ตามเนาะแต่ ก็อาจจะใช่ว่ามันอาจจะเหมาะกับเกมแบบแนว arena shooter แนวแบบ tracking base มากกว่าแต่อีกทีผมกล้าการันตีว่ายังไงมันก็ใช้กับ tac shooter ได้แค่คุณต้องไปแบบทำให้ตัวเองอ่ะคุ้นชินกับตัวแผ่นมันนะครับแต่สิ่งที่มันแบบ Amazing จัดเลยนะก็คือเรื่องของ speed แล้วก็แรงหยุดของแผ่นตัวนี้นั่นแหละ มันเป็นแผ่นที่เร็วที่สุดในโลกก็จริงเว้ยเวลาคุณแบบเคลื่อนไหวไปมาอย่างเงี้ยยังไงคุณก็จะแบบรู้สึกว่ามันเร็วมากๆอ่ะแต่ทันทีที่แบบคุณจะหยุดตรงไหนแล้วคุณออกแรงกดตัวเมาส์ลงไปบนแผ่นนิดนึงอะเนาะ
อยู่ขวาไกลยัง
มันสามารถหยุดได้แบบ ที่ใจคุณต้องการเลยเว้ยมันอาจจะเป็นเพราะผิวที่เขาออกแบบมาอย่างนี้มั้งมันถึงทำได้ซึ่งตัวนี้เนี่ยแรงหยุดเยอะกว่า The Beast นะครับแรงหยุดอาจจะเยอะกว่าผู้แบบ Wallhack อาจจะเยอะกว่าแผ่น control ที่เป็นกระจก control ซะด้วยซ้ำนะแต่แค่ข้อแม้คือคุณต้องกดเมาส์คุณต้องเป็นคนกดเมาส์คุณถึงจะรู้สึกถึงแรงหยุดของมันได้ถ้าคุณไม่กดเมาส์มันอาจจะลื่นเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นปัญหาก็ได้สำหรับตัว Phantom ตัวนี้นะครับก็คือ มันจะพูดว่ามันเลือก feet ก็ไม่เชิง แต่ว่ามันแบบว่าไม่ว่าคุณจะใช้ feet อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นแบบ Silver Fox Pink Fox Cyan Fox Black Fox อะไรอย่างนี้เนี่ย คุณใช้ไปอ่ะ คุณก็จะได้ประสบการณ์ที่แบบว่ามันเร็วมาก เสียงมันดังมากด้วยผิวมันเป็นอย่างนี้เนาะ มันแทบจะไม่เปลี่ยนความเร็วเลยเว้ยทั้งที่ปกติอะ Black Fox อ่ะ มันจะเป็นแบบ feet ที่แบบให้ความช้าให้ความ control ใช่ไหม แต่ว่ามันกลับให้ประสบการณ์ที่เร็วเหมือนเดิมเลยเว้ย เพราะว่าเขาอาจจะถูกออกแบบมานะครับ ให้ใช้คู่กันกับเจ้าตัวนี้เว้ย อันนี้คือ feet ที่มันจะแถมมาให้ในกล่องที่ทุกคนซื้อไปจะได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ GhostGlides Cyclone Pro ตัวนี้นะครับ ซึ่งแม่งเป็นแบบ match made in heaven นะทุกคน <laughs> คือถ้าเกิดใช้คู่กันอะแม่งจะเป็น combo ที่สุดยอดมากๆเว้ยผิวอะมันหยาบใช่ไหมที่ผมบอกไปว่าใช้ feet อะไรมันก็จะเสียงดัง มันก็จะอาจจะแบบไม่ค่อยให้ความ smooth ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ให้ความ smooth ได้เว้ยซึ่งปกติ Silver Fox อะผมก็แบบแทบจะอวยมากนะว่ามัน smooth ที่สุดใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะครับ Cyclone Pro อะ smooth กว่า Silver Fox เลยเว้ยมันอาจจะเป็นแบบ new meta สำหรับแผ่นกระจกแล้วนะณตอนนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเขาเข้าไทยมาเมื่อไหร่เนี่ยหรือว่าคุณซื้อตัว Phantom ไปแล้ว แกะมาลองใช้ดูเว้ย มันจะเป็น combo ที่ดีมากๆสำหรับแผ่นกระจกนะครับ โคตรโคตรจะแนะนำเลย แต่ถามว่ามันเปลี่ยนความเร็วไหมแรงหยุดมันจะเยอะขึ้นไหมก็ไม่หรอกมันแค่อาจจะแบบว่าให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าแล้วกัน ถ้าเกิดเทียบกับ ใช้คู่กับ feet ตัวอื่นนะครับ อะไรประมาณนั้นครับ คือโดยรวมนะครับ ตัว Phantom by Tekkusai ตัวนี้เนี่ย ผมพูดคำว่าที่สุดเยอะมากเลยเว้ยเร็วที่สุด หยาบที่สุด คุณภาพดีที่สุดใช่ไหมเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยคุณจะแบบเรียกได้ว่ามันเป็นที่สุดของแผ่นกระจกณตอนนี้แล้วก็ได้ คุณจะหาแบบ quality หรือว่า speed หรือว่าองค์รวมๆของมันอะที่ดีกว่า Phantom ตัวนี้ไม่ได้เลยเว้ยแบบณวันนี้ที่ผมอัดคลิปนี้เนาะมันอาจจะมีตัวที่อาจจะดีกว่าตัวนี้ก็ได้ของ GLSSWRKS สีม่วงๆอะเนาะอาจจะดีกว่า แต่ผมก็ยังไม่รู้ข้อมูล ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรได้ไหม ก็แปลว่ารอแล้วกันตัวนั้นว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดณวันนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนที่สามารถเอาตัวนี้ลงได้แน่นอนเว้ยทั้งในแง่คุณภาพ speed แล้วก็ performance นะครับ ราคา 4,490 บาทนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์จากทางร้าน Mouse Innovation เนี่ยไว้ทางด้านล่างแล้วกันเนาะใครมีคำถามอะไรสงสัยอะไรว่าตัวนี้อย่างนั้นอย่างนี้ใช้คู่กับ feet ตัวไหนดี ถ้าเกิดจะไม่ใช้กับ Cyclone Pro ก็เม้นถามด้านล่างไว้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปในเพจ Facebook ของผมก็ได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้อีกทีแล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน Happy Shopping นะครับ